ทำไมฉันดีต่อเขาอย่างนั้น เขายังจะทิ้งฉันไป
ฉันก็บอกเธอแต่แรกแล้วอย่าเชื่อใจผู้ชาย ยิ่งจริงใจต่อเขาสุดท้ายก็ช้ำใจนั่นแหละ
อ๋อ เจ็บจริงๆอะ
เธอนี่โง่จริงๆ
ขอบใจมากนะ ที่นี่หารถยากนะ ไปทางโน้นดีกว่าไป
นั่นดิ
ลงเรือสิครับ
ไม่เอากลัวน้ำว่ายน้ำไม่เป็น
ทุกคนชมว่าแขนฉันสวยตอนนี้ลายไปหมดแล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ
เด็กโง่ก็ซื้อสร้อยใส่บังเอาไว้ไม่มีใครเห็นหรอกนะอย่าคิดมากไปเลย นะไม่ต้องคิดมากหรอก
และเจฉี
จะไปรับยาให้นะ
อ่านนะพี่ไปสามรอบแล้วไม่ถึงคิวเราไม่เรียกเราที
และเจฉีค่ะ
สองร้อยห้าสิบเหรียญค่ะ กินยาสี่ชั่วโมงครั้งนะคะ
คุณครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับเช็ดน้ำตาสักครับ
ขอบคุณ
แผ่นเดียวไม่พอผมทุ่มให้อีกแผ่นหนึ่งครับ เชิญครับ
วิจารณ์ข่าวสงสัยปีนี้เกาหลีใต้เป็นแชมป์แง่ๆเลยวะแชมป์บอลโลก ยา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่น่าส่งเสียงเลยมารู้ตัว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
ตามไปเร็ว
ไปเลยตามไป
เฮ้ยอย่าหนีนะ
ตามไป หยุดนะ
อย่าหนี
ปิด ปิดประตูตีแมวเฮ้ย
เฮ้ยเร็ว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 
หยุดนะหยุด
หยุด
อย่าอย่าหนีอย่าหนี
เฮ้ย
ตีมันในพัฒนานี่หรอวะนี่เฮ้ยอ้าวมันโดดลงไปแล้ว เฮ้ยตามไปเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรฮะ
หยุดไปไหน
หยุด
มีคนจะฆ่าผม
ใครใครหยุดนะอย่าหนีนะชิบหายแล้วไปเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยหยุดนะหยุด
อยู่ตรงนั้นน่ะ
จับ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 
ทำอะไร ไปไหนไปไหน
ทำอะไรฮะผมมาวิ่งเล่นนะวิ่งเล่นนะผมมาวิ่งเล่นนะ
เฮ้ย นายทำอะไรของนาย
เป็นอะไรไปอีกเล่า
เอาละไม่พูดกันนะ เพื่อกระโถนใบเดียวถูกเขาซ้อมซะน่วมอย่าบอกฉันว่าเขาเป็นเพื่อนนายนะ
เขาถูกรังแกฉันไปช่วยเขาฉันผิดเหรอ
ผู้หญิงแบบนี้คุ้มเหรอ partner เต็มไปหมดนายไม่เหนื่อยตายเหรออย่าเขาฉันชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านน่ะ
โดนปรับนิดหน่อยอะไรอะไรอะไรจะทำไมจะทำไมจะทำไมอะไรเอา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 
หยุดหยุดหยุดพวกแกทำอะไรอ่ะ ฮะ ตาบอดหูหนวกงั้นเหรอ กล้าไปยุ่งพี่น้องข้า
ขอโทษพี่ฉือ ฉันไม่รู้เขาเป็นเพื่อนพี่น่ะ
แกต้องไปกินขี้มาเหรอ
สวยแล้วไงพวกเรา เล่นเพื่อนพี่
จะบอกให้นะเรื่องนี้ไม่จบแค่นี้ แกคอยดูก็แล้วกัน
ขอโทษด้วยนะฉันไปหาหมอนั่นให้เขาชดใช้ค่ายาให้พี่หลงอ่ะ อย่างนี้ดีไหมพี่
แกไปซื้อโลงศพให้แม่แกก็แล้วกัน
โอ้โหเล่นแรงจ้ะเล่นแรง
เวลาพูดให้ฟังด้วย บอกพี่ชายเขาอย่าหาเรื่องอีก ไม่งั้นฉันจะไม่เอาเขาไว้ บอกเขาว่าฉันพูดอย่างนี้ ดีไหม
ได้ยินแล้ว ขอโทษนะพี่หลง เราไปวะ
ไป
สวัสดีคือทางร่อง
อะไร
เปล่า
อ้ายพอแล้วนะ นายอยากได้ผู้หญิงคนนั้นงั้นเหรอ ใช่คนฉุดมาให้นายฟัดให้ช้ำปอดดีไหม
ฉันเล่นมาก่อนแล้วต้องรอนายเหรอ
น้อยๆหน่อยอย่าคุยดีกว่าถ้าเล่นแล้วจะไปตายแทนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยนี่นี่นี่นายเล่นแล้วจริงเหรอ
จีจี้ จีจี้ฉันกลับมาแล้ว
เฮ้ยลืมกุญแจอีกแง่เลยมาแล้ว
นี่
ลืมกุญแจใช่ไหม
ไม่ได้ลืมฉันกลัวเธอไม่ได้นุ่งผ้าน่ะเดี๋ยวเพื่อนฉันจะตกใจ
อ๋อคือ
อันนี้ฉันจะแนะนำให้นะ เขาชื่อไซมอนเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยล่ะจีจี้
สวัสดีครับ
ไฮ
อันนี้รอฉันเดี๋ยวนะ เข้าไป เข้าไปสิ
อะไรอีกล่ะ
เข้าไปแล้วค่อยคุยกันมาเถอะนะ
อะไร
ฉันกลัวเธอปากโป้งน่ะฉันหลอกเขาว่าฉันเพิ่งเรียนจบมาจากเมืองนอกเขาน่ารักไหมล่ะเขาเป็นนิสิตนะ <laughs> ฉันคิดได้แล้วล่ะ ถ้าต้องถูกคนอื่นบงการสู้หาคนที่เชื่อฟังเราดีกว่า
เธอน่ะเป็นโคแก่กินหญ้าอ่อนอย่างนั้นเหรอ
นี่แผ่นเทปรักที่หยุดไม่ได้อยู่ไหนอยู่ไหนฮะอยู่ไหน
ยอมแพ้เธอเลยจริงๆรักที่หยุดไม่ได้ล่ะสองวันก่อนจะฆ่าตัวตายอยู่นี่
อย่ามาหัวเราะฉันนะ เธอเองก็เหมือนกันน่ะ ฉันได้ข่าวมาว่าผู้ชายคนนั้นน่ะถูกคุณชายไว้อาจแทบตายก็เพราะเธอ
เธอว่าอะไรนะ
นี่ไม่มีอะไรก็อย่าออกมานะวันนี้ฉันไม่ทำงาน
จูนแล้วเขาไปเลยหรือเปล่า
เขาไม่เป็นอะไรแล้ว บ๊ายบาย
ว่างเปล่าวันนี้เขามาได้หมา กลับไปนอนกอดหมอนเถอะ อืออือ
อ่านี่คนนี่ซาลาเปาอ่ะสองใบ
ซาลาเปาสองใบ
ฉันจะนั่งตรงนี้
ไอ้นี่ไม่อร่อยเลย
รับชาอะไรครับ
ชาโปเล
อ๋อได้ครับ
นี่คน คน
อ๋อรู้แล้ว
ยืนเซ่ออยู่ได้มานี่จะสั่ง ขอราดหน้าเนื้อนะ เน้นๆ เอาคุณครับชาได้แล้วครับ หน้าซึมไปเลย ไปทำงานดิ อ๋อ เอาทางนี้หน่อยติ่มซำ
คุณคะ
เข็นมาทางนี้หน่อยติ่มซำ
ช่วยเติมน้ำหน่อยสิ
คุณเติมลงไปก็ล้นนะ
เอาแล้วมันยืนเซ่อตรงนั้นทำไม
มือคุณเป็นยังไงอะ
ไม่เป็นอะไร
ฉันทำให้คุณเจ็บตัวต้องขอโทษด้วยนะ
คุณมาเพื่อพูดกับผมเรื่องนี้อ่ะ
ฉันทำให้คุณเดือดร้อนนะฉันเสียใจ
<laughs> พวกที่ออกมาลุยอ่ะ ศัตรูมีมากกว่ายอด แขนขาขาดได้ตลอดเวลา อย่าทำให้ฉลาด เรื่องอาจไม่ได้เกิดเพราะคุณก็ได้
ยังไงก็ช่างเถอะขอบคุณมากค่ะ
คุณมองตัวเองสูงเกินไปแล้ว
อ๋อพี่สั่งอะไรกินหรือยังอ่ะ
ฉันจะกินก๋วยเตี๋ยว
ไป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 แหมเมาสภาพนี้ดีชอบอ๋อได้เลยได้เลยไปหาที่ดื่มต่อเดี๋ยวพี่อ้วนพาไปเอง
ฉันจะดื่ม
<laughs> ดีไหมเดี๋ยวนะพี่อ้วนชอบเมาๆแบบนี้แท็กซี่เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะรอเดี๋ยวแท็กซี่เร็วหน่อย